สวัสดียามบ่ายครับ ท่านผู้ชมช่อง YouTube ช่องเสี่ยเษมรถขุดนะครับ วันนี้จะมารีวิวให้ ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ หลังจากเงียบไป <laughs> เมื่อวานนะครับ ไม่ได้ ลงให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ชมนะครับ บ่อนี้นะครับ วันนี้เราได้เอารถลงไปนะครับ ลงข้างล่างนะครับ เพื่อที่จะไปขุด ไส้ในอีกนะครับ ก็ระหว่างที่รอให้เจ้าตัวเล็กนะครับ ได้ทอยดินให้ก่อนนะครับ เพราะว่า เเราอยู่ข้างล่างดินมันจะ ตันนะครับ ก็เลยนะครับ ให้เจ้าตัวเล็กเขาจัดการดินให้ก่อนมาชมกันรอบๆบริเวณเลยนะครับ ที่เราลง ไปนะครับ นะครับ ที่จุดที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็ <laughs> ลึกหลายเมตรเหมือนกันนะครับ รถอยู่ในบ่อนะครับ คันเหลืองนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ครับ ขุดลงไปอีกประมาณสามเมตรนะครับ จาก พื้นที่รถยืนอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ พาไปชมรอบบริเวณเลยนะครับ อ่านี่นะครับที่ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ไประหว่างจุดที่ อ่าตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณสามเมตร สามเมตรกว่านะครับ ดูรอบๆบริเวณนะครับนี่ก็จะแต่ง slope กันกันพังนะครับ เพราะว่าดินเป็นดินทรายนะครับ ก็ลึกเหมือนกันนะครับ ที่ ขุดลงไปอีกก็เป็นสามเมตรอีกนะครับ แล้วก็จะเอารถลงไปข้างล่างข้างในนั้นอีกนะครับ เพื่อที่จะไปเจาะสะดือนะครับ ก็ให้ชมบริเวณ นะครับที่ ได้ทำการขุดไปแล้วนะครับ ที่ดึง slope นะครับ ดึง slope ไว้เพื่อ ฝนตกฝนอะไรนะครับ เพราะว่าหน้าฝนไม่แน่นอนนะครับทำแล้วก็ แต่ง ตามเลยนะครับ แต่งขอบตามเลยนะครับ ก็จะลักษณะนี้นะครับ ข้างในก็ไม่ได้เน้น ขุดตามรูปแบบ ขอบ ขอบบ่อนะครับ เพราะว่าเราขุดแค่ให้รถลงไปได้นะครับ ก็อาจจะเป็นสี่เหลี่ยม ธรรมดานะครับ เพราะว่าถ้าน้ำเต็มไปแล้วก็มองไม่เห็นแล้วนะครับ ก็แค่ ขุดให้รถลงไปเจาะสะดือได้นะครับ อีกชั้นหนึ่งนะครับ จะทำเป็นธนาคารน้ำใต้ดินนะครับบ่อลูกนี้นะครับ นี่ครับ ก็ลึก อยู่พอสมควรนะครับ นี่ครับ จากขอบเดิมนะครับ นี่ ขอบเดิมนี่ครับ ลงมาอีกชั้นนะครับ แล้วก็ ลงไปลึกอีกนะครับ <laughs> ที่ เราได้ขุดลงไปอีกประมาณสามเมตรก็ มีน้ำซึมนะครับ จากด้านบนนะครับ ลงล่าง เพราะว่าข้างล่างยังไม่เอ่อยังไม่ถึงชั้นหินนะครับ ชั้นหินอุ้มน้ำนะครับ ก็จะเอารถลงไปข้างล่างอีกนะครับ ไปเจาะเพื่อที่จะ เจาะสะดือหรือว่าเจาะทำเป็น ธนาคารน้ำนะครับ นี่ครับระวังระวังรอนะครับ ก็มีน้ำซึมออกมานะครับ ทางเราก็ให้ท่านเจ้าของนะครับ ได้เอา ไดโวมาดูดนะครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับไดโวก็น้ำแห้งไปแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้มันแฉะให้รถทำงานสะดวกนะครับ ก็บ่อตรงนี้น่าจะกว้างกว้างมากครับ เพราะว่าถ้าขุดไม่กว้างก็จะเอารถลงไปข้างล่างแล้วมันจะทำงาน ยากนะครับ ขอบที่เราขุดข้างในก็จะวางเบิมไว้ กว้างครับ เพราะว่ากลัว เพราะว่าเป็นดินดินดินทรายนะครับ ก็เลยวางเบิมให้มันมันกว้างไว้กันดินทรายจะ ไหลลงไปแล้วก็จะให้อยู่ในเบิมนะครับ ก็ไม่ได้ ทำเบิมเล็กนะครับ ก็จะขุด เอาแค่ให้รถลงไปเจาะไส้ได้นะครับ ทีมงานของเราก็ กำลังทอยดินอยู่นะครับ เจ้าตัวเล็ก แล้วก็อีกอย่างที่ทำงาน ให้ลูกค้าก็เหมือนทำงานของตัวเองนะครับ เพราะว่าอยากให้ลูกค้าได้ ทำประโยชน์ได้จริงนะครับ ให้ตอบโจทย์ทางด้านลูกค้านะครับ ก็บ่อนี้ยังไงก็มีน้ำแน่นอนนะครับ ขนาดขุดลงขนาดนี้ยังมีน้ำนะครับ ถ้าขุดลึกลงไป น้ำที่ซึม จากจุดที่ตรงนี้นะครับ ซึมลงไปแล้วก็ไปเก็บกักอยู่ใน ชั้นชั้นล่างนะครับ ก็ ไม่น่าจะแห้งนะครับ บ่อนี้ใช้ได้ตลอดปีแน่นอนนะครับ เพราะว่าเห็นน้ำ ออกมาแล้วโอเคเลยครับ ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามชมและให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับ ไม่ว่า อยู่ใน ประเทศและต่างประเทศที่ได้รับชมนะครับ ช่องเสี่ยเษมรถขุดนะครับ ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามชม ผลงานของเสี่ยเษมรถขุด <laughs> ชื่อนี้เป็นแค่สรรพนามนะครับ <laughs> <laughs> ยังไม่ได้เป็นเสี่ยจริงๆนะครับ เพราะว่าใส่ให้ เป็นสิริมงคลนะครับ ชื่อนี้ <laughs> เสี่ยเสี่ยครับ <laughs> ขอให้เป็นเสี่ยจริงๆเนาะ <laughs> ก็จาก เป็น เด็กรับจ้างนะครับ <laughs> ในอดีตนะครับ เป็นเด็กรับจ้างนะครับ รับจ้างขับรถแมคโคร <laughs> ก็ให้ชมผลงานของเรานะครับ ในเจ้าตัวเล็กทอยดินให้นะครับ เพราะว่า อยู่ ในบ่อนะครับ บ่อนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งงานได้นะครับ หนึ่งงานกว่า เพราะว่ากว้างมากนะครับ นี่ครับ รอบๆบริเวณบ่อของเรานะครับ ก็ขอบบ่อจะมีคดโค้งคดเคี้ยว เอาธรรมชาตินะครับ ให้ดูสวยงามและ จัด แต่งเป็นบริบทให้ปลูกต้นไม้ไปจะได้ มีความสวยงามในอนาคตจะเป็นที่ พักผ่อนหย่อนใจนะครับ เป็นที่ <laughs> ศึกษาดูงานก็ได้นะครับ ในที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่า เหมือนลุงว่านะครับ เกิดมาอายุหกสิบกว่าแล้วยังไม่เคย เห็นขุดสระแบบคดโค้งแบบนี้ <laughs> นะครับ ลุงว่ามาผมก็ว่าตามลุงนะครับ ให้ชมรอบบริเวณ เดี๋ยวผมจะ ไปขออนุญาตทำงานต่อนะครับ เพราะว่าช่วง ที่ให้เจ้าตัวเล็กเขา ทอยดินให้ก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เจ้าตัวเล็กก็ได้ทอยดิน ให้ ได้ หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไป ขุดด้านล่างนะครับ ให้ตัวเล็กเขาทอยต่อนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ